และวันนี้เราก็จะมารีวิวคาเฟ่ที่ดีที่สุดในจังหวัดนครปฐมที่หนึ่ง นี่ ชื่อร้านมัน โพเมโลคาเฟ่ มันก็จะเป็น ร้านที่แบบว่าธรรมชาติ แบบอยู่ในสวนอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้ และที่นี่เขาก็จะมีแบบว่าให้พายเรือเล่นได้ด้วย ที่พายเรือก็จะอยู่ตรงนี้พอดีเลย นี่ แล้วที่นั่งก็มีแบบค่อนข้างเยอะ เพราะว่าพื้นที่เขาเยอะ มีตรงนี้ใช่ไหม ทางเข้ามาแล้วก็ ตรงนู้นยาวไปนู่น อากาศดีเลย นี่ก็จะยาวไปอย่างนี้ ทางไป
เอาต่อไป
นี่ก็คือที่นั่ง มีบัวกระด้งด้วย อันนี้บัวกระด้ง อันนี้หน้ากระด้ง
เอ๊ะไม่สิไม่พูดแบบนี้
<laughs>
อันนี้เหรอคะ
เมนู อาหารที่นี่ก็จะเป็นแบบว่า อาหารจานเดียวอะไรอย่างเงี้ย จะไม่มีพวกแบบว่า
น้ำเปล่าไหมลูก
เป็นกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะ เป็นแบบพวกผัดไทยกุ้งสด ผัดกะเพราข้าวผัด อะไรประมาณนี้ แล้วก็พวกคาเฟ่ทั้งหลาย
หกแก้ว
ประมาณนี้ แบบอารมณ์เหมือนแบบนั่งกินชิวๆอ่ะ และเราก็จะมารีวิวกาแฟมะพร้าว
ใส่ก่อน ใส่โคกก่อน
ก็ใช้น้ำแข็งก้อน
บอกใส่ก่อน
มันเป็นสูตรของร้านเขาตีว่าเรือมันมีอยู่ใส่กับนี้
พอแล้ว
ไม่เป็นสูตรของร้าน
สูตรของร้านติ
มันเป็นกาแฟมะพร้าวไงเพิ่งเคยเห็น
อ๋อกาแฟมะพร้าว
ใช่แล้วกาแฟ
กาแฟมะพร้าว
กูเคยไปถามเขาบ่บอกที่วัดดอนหวายน้องเป็นสูตรของทางร้านค่ะ
ใส่
อันเนี้ย
น้องน้องอันนี้อันนี้กาแฟมะพร้าวเหรอทำยังไงอ่ะอ๋อเป็นสูตรของทางร้านค่ะน้องบอกแต่กูก็บ่ซื้อมึงเลยว่ะ
ผู้ใดเขาที่บอก แล้วใครเขาจะบอกล่ะคะ
มันก็เป็นกาแฟที่มีเนื้อมะพร้าวแค่นั้นเอง
ใช่ค่ะ อันนี้เขาก็บอกถ้าถ้าใส่
ก็เลยเรียกว่ากาแฟมะพร้าว
ถ้า กาแฟมะพร้าวถ้าใส่นมก็ใส่ถ้าใส่นมมันจะกลายเป็นลาเต้
อืม
เออ
อ๋ออันนี้คือไม่ใส่
อันนี้ใส่อันนี้ใส่
ไม่ใส่นม
อันนี้ใส่นมกลายเป็นลาเต้แต่คือมัน
อ๋อใส่นม
เหมือนถ้าใส่ สมัยมาเอาน้ำมะพร้าวมาชงกาแฟ
เดี๋ยวโดดไม่ขึ้น โอเค กินข้าวอิ่มแล้ว เดี๋ยวไอพามาดูบรรยากาศแบบ ข้างในสุดอะว่าเขามีอะไร ก็ตามของเนี่ยเขาก็จะปลูกแบบเป็นต้นไม้พวกแบบ ส้มโอมะพร้าว มะม่วงชมพู่ อะไรแบบเนี้ย มีต้นมะนาวอะไรแบบเนี้ย แล้วก็ ตรงนี้ก็จะมีแบบสะพาน เดี๋ยวให้ดู เฮ้ยดีอ่ะเขาทำดีอ่ะ แล้วเขาก็จะมีแบบ แบบบันไดขึ้นไปให้ถ่ายรูปด้วย นี่นะฮะ ขึ้นไปแล้วก็นู่นสีดำๆนู้นที่ถ่ายรูป แล้วก็หลังตรงนู้นก็เป็นแบบว่า ทุ่งนาสีเขียวอะ หักอย่าหักเด้อ แนะนำว่าถ้าน้ำหนักเกินสัก เกือบเกือบร้อยนี่ไม่ควรขึ้นมา สะพานอาจจะพังได้ เพราะว่าไม้มันค่อนข้างที่จะแบบ เก่าอะ พื้นที่สีเขียว แจ๋วแจ๋ว สวยอะ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังทั้งหมดที่เป็นร้านของเขา อันนี้ก็เป็นเหมือนเป็นจุดชมวิวจุดถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย สวยปะ เออ แต่ว่าตอนนี้ร้อน กลับดีกว่า นี่ก็จะแบบเป็นคลองอย่างเงี้ย คลองอย่างเงี้ย เวลาที่เราพายเรือเราก็จะพายเข้าไปในคลองไปในคลองอย่างนี้แหละ ถ้าสำหรับใครที่แบบอยากพายนะเขาก็มีเรือให้พาย แต่ว่าไอ้พายเรือไม่เป็น พายไม่เป็นเอาเท้าล้าน้ำอย่างเดียว ในร้านเขาก็จะมีเปแบบนี้ เปไม้ แบบนี้ให้นอนด้วย ก็แบบชิลมากอะ่ะ คือมันแบบร่มรื่น อากาศก็ก็ดีแหละ เหมาะกับการที่แบบว่า มานั่งกินข้าวแล้วก็ กินกาแฟ หรือไม่ก็แบบ นอนเล่นแบบไม่รีบอะ่ะ นัว นัว มองนั้นมีหม่อนมองท้ายรูปไปท้ายบ่ มันจะเป็นแบบเขาเฮ็ดไว้แบบเป็นวิวทุ่งนาสีเขียวเลย มา เอากล้องกับโทรศัพท์ฉันมานำ มันเป็นวิวทุ่งนา แต่ฉันไม่แน่ใจว่าเธอจะขึ้นสะพานได้หรือเปล่านะ
ทำไมพูดจาเยี่ยงนั้นเรา
เพราะมันเป็นสะพานไม้ไผ่ที่ดูเหมือนจะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่
ไปทีละคนทั้งนั้น
อีหลีเดหนู คุณอันนั้นจะเป็นวิวแบบ ทุ่งนาสีเขียวไหม เดี๋ยวเรามาดูคนอ้วนกันนะฮะ ว่าเขาจะขึ้นสะพานแล้วสะพานมันจะเพพังหรือเปล่า แบบมันโดมีหม่องคำอยู่ระหว่างกลางกันไหม เอา ถ้าเบิ่งหนู ซึมลงหนีนี่ฮ่าเลย ถ้าน้ำหนักไม่ถึงหนึ่งร้อยโลก็สามารถข้ามมาได้นะฮะ แต่ถ้าใกล้เคียงหรือเกินนั้นไม่ควร มาถ่ายรูปกัน ก็ได้เวลากลับแล้วนะฮะ ตอนกลับเราก็สามารถมาเช็คบิลที่ตรงข้างหน้านี้ได้เลย หรือว่าจะเรียกเช็คบิลที่โต๊ะก็ได้ เรียบร้อยปะ เช็คบิลออกมาเก้าร้อยหกสิบเจ็ดบาท ก็ถือว่า ไม่แพงนะ เพราะว่า อาหารเต็มโต๊ะเลย กลับแล้ว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีสิ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีสิ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย